สวัสดีจ้า มาพบกับแม่หมอโซบีม ในช่องตำหนักดวงอีกครั้งหนึ่ง วันนี้แม่หมอโซบีมจะมาพูดถึง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับคนวันจันทร์ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรา มาดูกันนะ เรามาดูกันว่า มีเหตุการณ์อะไรบ้าง โดยแม่หมอเนี่ยได้สับไพ่แล้วก็เป็นตัวแทนของคนวันจันทร์หยิบไพ่มาให้เรียบร้อยแล้ว โดยใบที่1นะ กำหนดให้เป็นตัวตน ใบที่2ให้เป็นเรื่องของการงาน ใบที่3ให้เป็นเรื่องของการเงิน ใบที่4ให้เป็นเรื่องของความรัก และใบที่5ให้เป็นเรื่องของสุขภาพ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ใบแรกเนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยเดือนนี้นะคุณจะดูเครียดๆหน่อยนะ ดูเป็นคนที่ไม่ร่าเริงทำอะไรก็ ไม่มีความสุข ยิ้มได้แค่ภายนอกแต่ภายในยังเศร้าหมอง ยังซึมเศร้าอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน นะ เรื่องของการงานนะ การงานในเดือนนี้ของคุณนะ บอกเลยว่าคุณอาจจะไม่ได้ทำงานดีเหมือนทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนหรือทุกสัปดาห์ที่ผ่านมานะ มีเรื่อง หรือมีปัญหากวนใจนะมีเรื่องหรือมีปัญหาทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ แม้กระทั่งเรื่องเรียนก็เช่นกันนะจ๊ะเรื่องการเงินในเดือนกุมภาพันธ์บอกเลยว่าคุณจะคิดจะใช้ หรือว่าจะจ่าย อะไรให้คิดทบทวนให้ดีเพราะค่าใช้จ่ายเดือนนี้ของคุณค่อนข้างเยอะ การเงินค่อนข้างฝืดเคืองนะ มีคนหยิบยืมเงินหรือเจ้าหนี้ทวงเงินอยู่ บ่อยครั้งนะ อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงหรืออาจจะเป็นอีกเหตุผลนึงก็ได้ที่ทำให้คุณ ไม่สบายใจ สำหรับเรื่องของความรัก ดูเหมือนกับว่าคนที่คุณคุยอยู่นะคนที่ยังโสดมีคนคุยนะ อาจจะต้องศึกษาเรียนรู้กันไปก่อน เพราะยังไม่มีความชัดเจนให้กันและกัน สำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะ บอกเลยว่า มีหลายๆเรื่อง ที่คุณต้องรู้จักกันมากกว่านี้อีกเยอะ มีอีกหลายๆเรื่องที่คุณต้องปรับต้องจูน เข้าหากันอีกเยอะนะ และในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพบอกเลยว่า เดือนนี้ สุขภาพอันดับแรกคือคุณนอนดึกมาก พักผ่อนไม่เพียงพอนะ บางคนอาจจะเป็นเหน็บชา นะ หรือมีอาการปวดเท้าปวดขาปวดเข่าได้ พักผ่อนไม่เพียงพอ โดยรวมแล้วนะ แม่หมออยากจะบอกว่าสำหรับคนวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีปัญหา ชีวิตค่อนข้างเยอะชีวิตไม่ค่อยราบรื่นซื้อหวยก็ไม่ถูกเนาะงานก็ดูติดขัดงานดูสะดุดไม่ราบรื่น เครียดจนนอนไม่หลับนะความรักก็ยังไม่ค่อยดี คนคุยก็ได้แค่คุยนะกับแฟนกันก็ มีปัญหากันไม่เข้าใจกันเพราะว่าเรื่องบางเรื่อง ยังมีปกปิดหรือยังมีความลับต่อกันอยู่ นะ ก็นี่ก็คือเบื้องต้น นะสำหรับ ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ ของคนเกิดวันจันทร์ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะ แม่หมอจะพูดเรื่องอะไร มาติดตามกันได้สำหรับวันนี้ ขอบคุณจ้า